ทำความสะอาดเครื่องสำอางรอบดวงตาทำแบบไหนถึงจะไม่ให้เกิดริ้วรอย ง่ายนิดเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาทำความสะอาดเครื่องสำอางรอบดวงตานั้นหนึ่งเลยให้เข้ากับสภาพผิวของตัวเองค่ะ ข้อ 2 ใช้สำลีค่ะ ชุบโลชั่นทำความสะอาดเครื่องสำอางรอบดวงตานะคะ แปะที่ผิวหนังรอบดวงตา สักครู่ค่ะ อย่าเพิ่งเช็ด สักครู่หนึ่งแล้วก็เราก็ลูดออกเบาๆ เมื่อเครื่องสำอางนะคะ หลุดออกได้อย่างง่ายดายนั้น ก็จะทำให้นะคะ ผิวหนังของเราไม่เกิดรอยยับ ไม่เกิดริ้วรอยรอบดวงตา หลังจากนั้นใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็รอบดวงตาให้ตรงกับสภาพผิวอีกนั่นแหละ สุดท้ายข้อ 3 ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้เจลที่บำรุงผิวรอบดวงตาด้วย เพื่อลดการเกิดริ้วรอย แค่นี้ค่ะ เทคนิคง่ายๆ รับรองว่าเพื่อนๆนะคะ จะสามารถเมคอัพแต่งตา แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเครื่องสำอางออกจากรอบดวงตา โดยที่ไม่เกิดปัญหาเรื่องริ้วรอยค่ะ ใครชอบคลิปนี้กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์แชร์ให้ครูลีย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ